สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านทำสวนบอนสีเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ได้เวลาขยายพันธุ์บอนสีที่มีชื่อว่ามีสุขครับผม บอนสีมีสุขครับอ่ะมาดูบอนสีมีสุขใกล้ๆกันครับ อ่ะที่อยู่ในกระถางบอนสีสีแดงสีชมพูตรงนี้นะฮะคือบอนสีที่มีชื่อว่ามีสุขนะครับ จะเป็นบอนใบยาวเนาะดูจากหูที่ฉีกมาถึงสะดือ แล้วก็หูใบค่อนข้างชิดกันหน่อย อันนี้หูใบชิดนะฮะ เป็นสีแดงไม่รู้ว่ามองเห็นเหมือนกันไหมการมองเห็นสีของมนุษย์เนี่ยแตกต่างกัน ผู้หญิงจะเห็นสีได้มากกว่าผู้ชายนะ ย้ำอีกครั้งผู้ชายเห็นปั๊บก็จะเป็นสีแดงเลยแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยสีแดงก็จะมีระดับสีชมพูก็จะมีระดับที่เป็นเฉดที่มากกว่านะฮะธรรมชาติสร้างให้เป็นแบบนั้นก็คือการเห็นสีแต่ละเพศก็จะ แตกต่างกันนะฮะผู้หญิงจะมีความได้เปรียบเรื่องสีเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรมากกว่าผู้ชายนะครับผมเห็นเป็นสีแดง <laughs> หรือสีชมพู เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ขอบสีเขียวนะฮะเป็นเป็นบอนที่เขาเรียกว่าเป็นพุ่มหน่อยไม่สูงมากนะประมาณสักยี่สิบ สิบกว่าเซนอ่าประมาณเอานะฮะประมาณจากการกะด้วยสายตานะครับบอนมีสุขเนี่ยเวลาที่เขาแก่จัดๆเนี่ยเขาจะเป็นสีนี้ถ้าเกิดไม่โดนแดดเลยก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆหน่อยอันนี้คือฝั่งที่อยู่ในร่มแล้วก็ไม่โดนแดดเวลาที่อยู่ในสแลนในตู้เนี่ยจะมีร่มไม้มาบังอยู่อันนี้คืออยู่ในร่มไม้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆหน่อยแต่ถ้าโดนแดดจัดๆเลยก็จะเป็นสี แบบนี้เข้มๆหน่อยก็สบายตาแล้วก็มีความสุขชื่อก็เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบบอนสีที่ชื่อเพราะมีสุขนำโชค ขุมทอง อะไรอีกอะที่เป็นชื่อแบบชื่อเพราะๆอ่ะมันจะทำให้เราเวลาเราอ่านเราเอ่ยชื่อเขาเนี่ยเราจะรู้สึกดีแล้วก็มีพลังยอดเยี่ยมก็คือมันเสริมพลังบวกให้กับชีวิตเราด้วยนะครับคล้ายๆกับไม้มงคลด้วยใครที่ปลูกก็จะมีความสุขประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้นะฮะมีสุขนะครับการกัดสีของบอนสีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแสงแดดนะฮะก็คือหนึ่งอายุได้อายุเขาได้ถึงระดับหนึ่งกับสองเนี่ยแสงแดดที่มาตกกระทบเดี๋ยวเขาก็จะกัดสีสวยของเขาเองบอนสีเนี่ยใครเลี้ยงก็สวยนะครับผมแล้วใครเลี้ยงก็หลงรักทุกคน <laughs> มาเราจะมาผ่าหัวขยายพันธุ์บอนสีชื่อมีสุขกันครับ ก่อนทำการเกษตรก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะฮะถุงมือนี่จะใช้เปลืองมากๆเลย <laughs> ผมจะใช้ถุงมือค่อนข้างเปลืองครับเอาป้ายชื่อบอนสีมีสุขออกนะครับแล้วก็ถอด ถอดต้นไม้เราออกจากกระถางเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ใช้ดินไม่ค่อยเปลืองครับผม ใช้ดินไม่ค่อยเปลืองหลายๆท่านถามว่าใช้ดินอะไรผมก็ หลังๆมาเนี่ยไม่ได้หมักใบก้ามปูเลยครับผมไม่ได้หมักใบก้ามปูเลย ใช้ อ่ะอันนี้เราดึงทิ้งได้เลยนะครับ ใช้ดินสำเร็จรูปที่ซื้อมาจากร้านค้าดินใบก้ามปูที่เขาหมักแล้ว อ่ะเราก็ทำการล้างรากครับ จะมีหัวเยอะไหม หัวนิดเดียวเองครับ หัวไม่เยอะเลย แต่ว่าเขี้ยวเยอะมาก หัวไม่เยอะแต่ว่าเขี้ยวเยอะมากครับ อย่างนี้โอเค อย่างนี้ดีกว่าหัวใหญ่แต่ไม่มีเขี้ยวครับ อันนี้ อันนี้หัวเล็กแต่ว่าเขี้ยวเยอะครับ อ่ะ หัวไม่ใหญ่แต่เขี้ยวเยอะ กำลังมีหน่อด้วย อันนี้หัวบอนสีที่มีชื่อว่ามีสุขนะครับ มีสุขนี่ใบสีชมพูแดงนะฮะ สวยมากเลย เราจะทำการตัดหัวนะฮะ โอ้ยเขี้ยวเยอะมากเลยต้นนี้ เขี้ยวเยอะจริงๆ เราต้องค่อยๆเลาะนะฮะ ผมจะตัดค่อนข้างจำเลย เพราะว่าเขี้ยวเขาเยอะ การที่มีเขี้ยวเยอะอย่างเงี้ยคือดีนะฮะ บอนสีแดงจะไม่ค่อยสร้าง เราเรียกว่าสร้างหัวนะครับ บอนสีแดงจะไม่ค่อยสร้างหัวเท่าไหร่ แต่ว่าสร้างแต่เขี้ยวนะฮะ อันนี้คือเห็นไหมเหลือนิดเดียว ผมตัดจอมค่อนข้างโหด โหดเลยนะ ทาปูนแดงครับ อ่า แล้วก็เตรียมลงปลูกนะฮะ อันนี้คือไม้จอมนะครับ ไม้จอม ทีนี้เราก็ทำการตัดรากออกให้หมดครับ ค่อยๆตัดนะฮะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นมากๆเลยครับผม ใจเย็นจริงๆ นี่แหละคือข้อได้เปรียบของคนปลูกบอนสีคือการมีอารมณ์เย็นใจเย็นครับ นี่คือหัวบอนสีในอุดมคติเรานะครับ เราไม่ได้อยากได้หัวบอนสีที่ใหญ่ เราอยากได้หัวบอนสีที่เขี้ยวเยอะๆแบบนี้ เพราะบอนสีที่เขี้ยวเยอะแบบนี้นะครับ เขาจะเติบโตแล้วก็พัฒนากลายเป็นใบแล้วก็ราก อย่างนี้ก็ได้เยอะได้หลายต้นนะครับ หัวเล็กแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องมีเขี้ยวเยอะแบบนี้นะฮะ มาเราจะมาผ่าขยายพันธุ์กันครับ ใช้ใบมีดโกนแบบนี้นะฮะ มาค่อยๆผ่ากัน ระวังเขี้ยวนะฮะ อันนี้คือเขี้ยวเยอะมาก เยอะจริงๆ อย่างนี้คือได้หลายต้นเลยแหละ ไม่กล้าผ่าเลยนะครับ เพราะว่าตรงไหนก็มีแต่เขี้ยว อ่ะ เราจะผ่าครึ่งกันก่อนครับหลายๆท่านถามว่าถ้าเขี้ยวหักนี่เกิดไหม เกิดนะครับ เกิดปกติเลย โอ้อันนี้เขี้ยวเยอะมาก ทำไงดี <laughs> ทำไงดี <laughs> ตรงไหนก็มีแต่เขี้ยว เอาตรงนี้ออกก่อนครับ หนึ่ง หนึ่งเขี้ยวครับผม อ่ะ อันนี้หนึ่งเขี้ยวออกไปก่อน ค่อยๆหั่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆสบายๆ อาชีพเกษตรกรอย่างพวกเรา หลังจากหั่นหัวเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดครับ ล้างน้ำให้สะอาดจนกว่าจะหมดน้ำยางนะครับ นำชิ้นบอนที่ล้างน้ำยางเสร็จแล้วเนี่ยมาแช่น้ำปูนแดงครับผมน้ำปูนแดงสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เกลี่ยลงไป แบบนี้นะฮะจากนั้นเราก็เตรียมน้ำยาเร่งรากรอ หน่อยหนึ่งกะประมาณเอานะครับทุกอย่างเป็นการกะไม่ต้องเป๊ะมากฮะ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากยี่ห้อ บี หนึ่ง นะครับผมจะใช้ บี หนึ่ง เป็นหลัก แล้วเราก็ตักชิ้นบอนสีแล้วเนี่ย สักประมาณหน่อยหนึ่งนะฮะ ลงไปแช่น้ำยาเร่งรากต่อเลย ผสมกันได้นะครับหลายๆท่านบอกว่าผสมได้ไหมผสมกันได้ครับ เราผึ่งชิ้นบอนที่เราแช่น้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วเนี่ยให้แห้งนะครับผมผึ่งลมธรรมดานี่แหละ หลังจากชิ้นบอนเราแห้งแล้วแบบนี้นะครับเราก็นำวางบนวัสดุชำเรานะฮะวันนี้ผมใช้วัสดุชำเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำ สามถึงห้า วันแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับหันด้านสีขาวสัมผัสกับวัสดุชำ จากนั้นเราก็ปิดฝานะฮะอย่าลืมเขียนชื่อบอนสีเราแล้วก็วันที่แล้วก็จำนวนชิ้นที่เราผ่านะครับแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่มครับ ส่วนต้นแม่ที่เป็นไม้จอมเราเนี่ยอาจจะเฉาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใช้เวลาสักประมาณ สามถึงห้า วันหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นคืนชีพมาแล้วก็นำลงปลูกใช้ดินเดิมปกตินะครับรออีกหกเดือนปีหน้าฟ้าใหม่เราถึงจะมาผ่าหัวซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับกับบอนสีที่มีชื่อว่ามีสุขครับผมมีความสุขประสบความสำเร็จแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยสำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีทุกๆท่านนะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ